ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดตัวภายหลังการมอบนโยบายและเปิดตัวแผนปฏิบัติการเกษตรอัจฉริยะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าจากนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ และยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของรัฐบาลที่มุ่งเน้นในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นด้วยการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรปรับรูปแบบการเกษตรในปัจจุบันให้มุ่งสู่เกษตร สี่จุดศูนย์ โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสู่การเกษตรอัจฉริยะแห่งอนาคต โดยแผนปฏิบัติการเกษตรอัจฉริยะที่จัดทำขึ้นนี้จะเป็นแผนปฏิบัติการที่ช่วยกำหนดทิศทางการเกษตรอัจฉริยะและเป็นการวางรากฐานของเกษตรอัจฉริยะของประเทศอย่างเป็นระบบมากขึ้น โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานอื่นๆทางภาครัฐภาคเอกชนและเกษตรกรสามารถนำกรอบข้อเสนอของโครงการที่จัดทำไว้เพื่อขับเคลื่อนการเกษตรอัจฉริยะของประเทศเร่งพัฒนาบุคลากรในหน่วยงานทั้งส่วนกลางและภูมิภาคให้มีความพร้อมทางด้านงานวิจัยและการพัฒนาเกษตรอัจฉริยะ รวมถึงการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ของรัฐและเกษตรกรสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงและช่วยเป็นครูฝึกหรือเทรนเนอร์ให้แก่เกษตรกรโดยมุ่งเน้นทั้ง Smart Farmer และ Young Smart Farmer ตลอดจนผู้นำเกษตรกรของสภก.และเกษตรแปลงใหญ่ทั้งนี้มุ่งหวังให้เกิดการพัฒนาแปลงใหญ่เกษตรอัจฉริยะให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในทุกๆจังหวัดของประเทศและเข้าถึงทุกอำเภอภายใน สาม ปีเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติด้านการเกษตรต่อไปด้านดร.ทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สานต่อการทำงานด้านเกษตรอัจฉริยะของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหนึ่งในภารกิจสำคัญคือการจัดทำแผนปฏิบัติการเกษตรอัจฉริยะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับเครือข่ายระดมสมองในการจัดทำแผนปฏิบัติการและร่วมกันจัดทำกรอบข้อเสนอโครงการจำนวน หกสิบสาม โครงการภายใต้ สิบแปด แผนงาน หก ยุทธศาสตร์ประกอบด้วยการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะ สร้างการรับรู้เข้าถึงใช้ประโยชน์และการส่งเสริมขยายผลเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะการสร้างแปลงเรียนรู้เกษตรอัจฉริยะแปลงใหญ่เกษตรอัจฉริยะการพัฒนาการแปรรูปและการตลาดเกษตรอัจฉริยะ การส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการบริหารจัดการเกษตรอัจฉริยะและการพัฒนาบุคลากรและเครือข่ายเกษตรอัจฉริยะ